Communication Disorders Team Building กำลังจะเกิดขึ้นในอีก 3 2 1 กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ทำขึ้นเพื่อนักเวชศาสตร์สื่อความหมายที่อยู่ในวิชาชีพของเราโดยเฉพาะ โดยจะแบ่งเป็นกิจกรรมแบบออนไลน์ และกิจกรรมแบบออนไซต์ สำหรับกิจกรรมแบบออนไลน์ ทุกคนในวิชาชีพสามารถเข้าร่วมได้ทุกคนเลยค่ะ โดยเราจะทำกิจกรรมผ่านทางแฟนเพจของสมาคมโสตสัมผัสวิทยา และแก้ไขการพูดแห่งประเทศไทย ใครยังไม่ได้กดไลค์หรือกดติดตาม อย่าลืมกดกันนะคะ โดยเราจะมี 4 กิจกรรมใน 4 สัปดาห์ โดยผู้ชนะในแต่ละกิจกรรมจะได้รับของรางวัลจากทางแฟนเพจของสมาคมไปค่ะ โดยผู้ชนะแต่ละกิจกรรมจะได้รับ Benefit เป็นคะแนนพิเศษให้กับสีของตนเอง ในกรณีที่มาเข้าร่วมงานประชุมปีนี้แบบออนไซต์ด้วยค่ะ โดยจะมีช่วงเวลาที่ปล่อยโจทย์กิจกรรม ทุกวันพุธ เวลา 6 โมงเย็น เริ่มกิจกรรมแรกในวันพุธที่ 27 กันยายนเป็นต้นไปค่ะ สำหรับกิจกรรมแบบออนไซต์จะเกิดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคม 2566 ในช่วงบ่าย ผู้เข้าร่วมจะถูกแบ่งเป็นสีสีได้แก่ เหลือง เขียว ม่วง และฟ้า โดยจะประกาศรายชื่อคนที่อยู่ในแต่ละสีในวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม ซึ่งกิจกรรมนี้จะอยู่ในการประชุมวิชาการ และการประชุมสามัญใหญ่ประจำปี 2566 ของสมาคมค่ะ เรียนรู้การทำงานเป็นทีมที่ได้ทั้งสาระและความบันเทิงไปพร้อมกัน ขอเชิญให้ทุกท่านมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ